หลังจากเสร็จพิธี งาน แม่ของแผ่นดินแล้ว ก็มีโอกาสจะแวะมาเข้ามาใน สวนสุขภาพ สวนน้ำบุงตะโลเฉลิมพระเกียรตินะครับตรงนี้เป็นลานชีวาสุขนะครับที่สร้างใหม่ นะครับโดย นี่ครับ นะครับ ลานชีวาสุขนะครับก่อสร้างเสร็จเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้นแก้วเจ้าจอมปลูกโดยพลเอกสวราช คุณสุกัญญาแสงผลนะครับ ซึ่งเป็นท่านเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สองและท่านเป็น ผู้บัญชา ชั้นสูงนะครับตรงนี้ก็เป็น พลตรีอัธสิทธิ์โชติโชติรัตน์ เสนาธิการครับภาคที่สองนะครับ ปลูกเมื่อ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ อันนี้เป็นต้นสมัยเก่าที่ปลูกไว้นะครับแต่ว่าต้น พอเพิ่นมาสร้างร้านชีวาสุขเสร็จเพิ่นก็เลยมา ปลูกตัวนี้ใหม่นะครับ สวยงามครับพี่น้องสวนน้ำบุงตาหลวงเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นลู่วิ่งนะครับ มีลู่จักรยานด้านล่างมีลู่วิ่งลู่เดิน ครับ จักรยานก็จะมีปั่นช้าปั่นเร็ว ลู่วิ่งก็จะมีวิ่ง มันจะมีเดินมีวิ่งช้าวิ่งเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นร้านอาหารพักผ่อน ชื่อว่าร้านณบุงนะครับแหม เข้าด้านหน้าครับณบุง นี่คือเป็นทางเข้าร้านณบุง เป็นไฟเป็นไฟภายในบริเวณร้านณบุง
นางรำหิวข้าวค่ะนางรำหิวข้าว นางรำหิวข้าวเรามีเสียมาเลี้ยง โอ้ย อ่อนอ้าว ยังเป่าสั่งไม่เป็นนะ
ประตูเข้ามา
เปิดมาซิซิ
อุ้ยถวย
จีจีจี
อุ้ยสวยที่สุดเลยค่ะ
มีไข่ดาว
ใช่ไข่ขาวด้วย
ป้าแก้วกิน เดียวของพ่อกะเพราเนื้อ ไม่อย่างอีกคนไม่มี
โอ้ยมีแห้งมีแห้ง
ไม่มีอันนึงที่ว่าเรากินวันนั้นที่ไปปังกรอบหรือเปล่า
เป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ
แขกผู้มีเกียรติจะถือซาผูกนั่งเด้อไอายเอ้ย
เอสเปรสโซ่เย็นผึ้งมะนาวใช่ไหมคะ
คุณลุงบอกว่าจะอะไรอ้วนอวย ยัดยัดหัวซา หนูว่าพลาดหนูไม่ได้ถ่ายกับบัว เจ้านะคะ พอแล้วค่ะ พอได้วะ โอ้ยแม่เป็นแล้วแม่ฮอน
เห็นบ่แต่ว่าข่อยบ่มีสิทธิ์เด้รู้เจ้าก็ไปเลี้ยงข่อยได้ล่ะ
เออป้าเพชรไม่มีสิทธิ์
ข่อยเป็นคนในเมือง
เออเดี๋ยววันนั้นได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
ผู้เจ้าก็เลี้ยงข่อยได้ตัวละเนาะข่อยเป็นของแม่ได้หมื่นสองพอกันตำรวจจะลืมเลยบ่น้อยเจ้า อ๋อถ้าว่าข่อยไปเที่ยวก็ได้
ทำไมถึง
อ่ะกินเหรอคะ
กินมะเขือเทศกันเด้อ กินแล้วค่ะคนมันคืองามคนไม่กินมะเขือเทศ
อืมต้องกินเหรอคะ
ไอ้แม่บ่เฒ่าแม่แม่กินมะเขือเทศบ่
กินมะเขือเทศจะได้สวย
มะเขือเทศมันว่าเออมันบ่แม่นมะเขือเทศคือบักฮวงมันเนาะ มะเขือเทศคือบักฮวง
หลังจากรำเสร็จ ก็เลยมาที่ กินข้าวที่ร้านอาหารณบุง หลังจากกินข้าวเสร็จก็จะเดินถ่ายรูป นี่ บรรยากาศสวยงามนะครับ บริเวณสวนน้ำบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับ ระยะทางวิ่งรอบบุ่งนี่ก็ประมาณสามกิโลกว่านะครับ มันนี้นางเอกผมก็ใส่ชุดนางรำได้พี่น้องเด้อ นางเอกผมใส่ชุดนางรำมานี่ เอาตัวนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นถ่ายรูปบ่
อ๋อแม่เป็นงานในนี่อยู่วัดหนองไผ่ล้อมเพิ่งมาค่ะ
เก็บเก็บไปลำวัดหนองไผ่ล้อม
กองคุณแม่ของแผ่นดินนะคะ นู่นวันนี้มาวัดโน้นนะคะ เจริญสุขไหมคะ วันนี้ทำบุญ